เอฟ ซี หลายท่านนะคะ ขออยากดูร้านที่เป็นผู้หญิงขายบ้าง เพราะว่าไปกี่ร้านกี่ร้านก็มีแต่ผู้ชายขายนะคะ วันนี้มิงจัดให้ค่ะ ให้พ่อไปค่ะ ร้านนี้เป็นผู้หญิงสาวนะคะ ยังไม่ได้แต่งงาน มาขายของค่ะ ขายมาซาลาชัย ก็คือขายชานมอินเดียนะคะ ชานมร้อน ร้านแบบนี้เขาจะเรียกว่าชายวาลี เพราะว่าเป็นผู้หญิง ถ้าเป็นร้านผู้ชายจะเรียกว่าชายวาลา นางค่อนข้างจะ popular ในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าโดยปกติแล้ว คนอินเดียนะคะ ผู้หญิงก็จะไม่ออกมาขายของ อยู่บ้านให้ผู้ชายออกมาขาย แต่ทีเนี้ยน้องคนนี้เขาเรียนจบมาแล้วนะคะ ก็มาติดช่วงโควิดพอดี นางก็เลยหางานทำไม่ได้ พอโควิดหมด นางจะไปหางานทำก็ยังหาไม่ได้ นางก็เลยมาเปิดร้าน ขายชานมร้อนไปพลางๆนะคะ ก็คนเห็นว่าเป็นผู้หญิงมาขายของ ก็มาซื้อกันใหญ่เลย มีความรู้ด้วย ก็เลยเป็นที่นิยมนะคะของคนที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้นะคะ เขาก็จะมาอุดอุดหนุนน้องกัน นี่ก็มาถ่ายเขานะคะ เขาถามว่าเขาเปิดกี่โมง เขาก็บอกเวลามา แล้วก็มาเวลาที่เขากำลังเปิดนะคะ นี่เขายังไม่เริ่มขายนะคะ เขาจะต้องบูชาก่อน เห็นเขาจุดธูปไหมคะ ร้านทุกร้านจะทำแบบนี้นะคะ ก่อนที่เขาจะเริ่มขายในแต่ละวัน หลังจากที่จัดร้านทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาก็จะจุดธูปสองดอกนะคะ บูชาก่อน เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับร้าน ก่อนที่จะเริ่มขาย ถ้าไม่ดูบูชา เขาจะไม่เริ่มขายนะคะ เริ่มละทีนี้ ต้มนมก่อน เขาต้องทำหม้อใหญ่แบบนี้นะคะ เพราะว่าหม้อเล็กเนี่ยไม่ทันอายุก็ไม่เยอะค่ะ ประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ปีนะคะ น้องคนนี้ อันนี้ผงชา
सेटअप बहुत बढ़िया हो जाएगा बहुत।
रुपये बड़ी बात नहीं है, दस मिनट का टाइम बड़ी बात है, वो मुझे दे दे बस।
हाँ नहीं नहीं, वो तो टाइम तो लगेगा ही।
ที่เห็นเขากำลังบี้อยู่ นี้คือ
every section में हम हेल्प करेंगे।
อิไลจี้นะคะ ลูกกระวานเขียว ใส่ด้วย เพื่อความหอม แก้วที่เขาจะใช้เป็นถ้วยดินเผานะ คะ
धीरे धीरे हो रहा है सब।
हाँ हाँ, वो मार्केट में आता है, देख कर ले लीजिए। हो जाएगा सर, हो जाएगा, अभी तो स्टार्ट हुआ है।
जल्दी जल्दी नहीं, जल्दी काम होगा,
धीरे धीरे सब लाऊंगी।
इतना इंतजार नहीं करना पड़ेगा। अब जैसे
अरे भाई, आम का पौधा लगाते हैं तो पहले छोटा रहता है ना।
हाँ, कमर्शियल।
ใส่ใบชาทีนี้ ส่วนใหญ่คนที่มาดื่มชายนอกบ้านเนี่ยมักจะเป็นพวกเอ่อออโต้ริกซ่านะคะ คนที่เขาทำงานแถวๆนี้ ขับรถออโต้ ขับสำล้อ หรือว่าคนที่ผ่านไปผ่านมา location ตรงนี้เป็นหน้า college หน้ามหาวิทยาลัยนะคะ location ก็จะดีนิดนึงใส่อิไลจี้ ชินี่ น้ำตาลนะคะ พูดลืมตัวอีกแล้ว ภาษาฮินดีเรียกน้ำตาลว่าชินี่นะคะ
कोई भी परेशानी होगा ना।
ปิดฝาไม่ได้แล้วตอนนี้เพราะว่าน้ำชายกำลังจะเดือด เดี๋ยวมันจะล้น
याद नहीं रहता मेरा, तो खुद अपना नंबर याद नहीं रहता।
ยังต้มไม่ทันเสร็จลูกค้าก็มายืนรอแล้ว อันนี้ก็มีเมนูให้ดูนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ชาธรรมดา สิบ รูปีนะคะ มาซาล่าชาย คือใส่เครื่องเทศด้วยก็ สิบห้า รูปี แล้วก็มีปานชาย ก็คือเอามาซาล่าของปานนะคะ ใส่ลงไป ก็เป็นปานชายละ น้องบอกว่าออกมาขายชาย มีรายได้ก็ดีกว่าอยู่บ้าน ศักดิ์ศรีกินไม่ได้นะคะ บอกว่าผู้หญิงไม่ต้องออกมาทำงานนอกบ้าน แต่อยู่บ้านก็ขัดสน ทำยังไงได้ล่ะ แล้วเทรนด์การความคิดแนวความคิดแบบนี้นะคะ ก็จะมากขึ้นเรื่อยๆในอินเดียค่ะ แต่ก่อนคือไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ ลูกสาว ลูกสะใภ้ ห้ามออกไปทำงาน มันก็ไม่เชิงว่าเขาห้ามนะคะ แม้แต่ตัวของลูกสาว ลูกสะใภ้เอง ก็มีความคิดเดียวกัน คือไม่อยากไปทำงาน อยู่บ้านสามีต้องดูแล ให้สินสอดแล้วนี่ ทีนี้ความคิดก็จะต้องเปลี่ยนไปแล้ว เพราะว่าสภาพสังคมเศรษฐกิจนะคะ อยู่บ้านมันก็ไม่ช่วยอะไร ทำกับข้าวกินไปวันๆหนึ่ง ทำกับข้าวก็ กับข้าวก็ต้องซื้อเนาะ ออกมาทำงานดีกว่า แล้วหลังจากที่น้องคนนี้เขามาเริ่มเปิดร้านขายแบบนี้นะคะ ก็มีคนออกมาเปิดที่เป็นผู้หญิงเหมือนกันนะคะ เขาก็ออกมาเปิดร้านต่างๆกันเพิ่มมากขึ้นทำให้ช่วงนี้ในพัฒนาก็จะเห็นแม่ค้าสาวๆออกมาขายของนะคะ คึกคัก อาหารตาพวกผู้ชาย เสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะใช้กระชอนอันนี้คือชายธรรมดานะคะ ถ้วยละสิบรูปี สี่บาท ไม่เห็นเป็นไรเลย ผู้หญิงขายของ เห็นไหม ดีออก น้องเขาบอกว่าวันหนึ่งก็ขายได้หลายร้อยถ้วยเหมือนกันนะคะ นี่คือร้านเพิ่งเริ่มเปิดนะคะ เป็นช่วงเช้า
रखे थे, उठा के डेली ले जाता है।
ถ้วยหมดไปละครึ่งหนึ่งของที่วางเอาไว้ ถ้วยดินเผานะคะ โอเค คลิปนี้คือตามใจ เอฟ ซี นะคะ ขอแม่ค้าที่เป็นผู้หญิง จัดมาให้ ถ้าชอบก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะว่าชอบร้านค้าแบบนี้ที่เป็นผู้หญิงทำนะคะ หรือไม่ชอบยังไงก็ติชมมาได้ ยินดีรับฟังทุกคอมเมนต์ที่สุภาพ ตาพ่อชิมแล้วทีนี้ อร่อยทั้งปี ชายยังอร่อยพ่อเอ้ย แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ